วันนี้ก็เป็น Red Dot แบบ Open Style นะคะ หนึ่ง สอง พร้อมค่ะ เริ่ม ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะทุกคน ดอทชัดเล็งแบบง่ายมากเข้าตาง่ายๆมาก มันเป็นแบบ Open Style นะคะ มุมมองที่กว้างนะคะทุกคนมันก็เลยใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะหก ห้าโมงกว่าเกือบหกโมงแล้วนะคะ แสงก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แต่ก็ยังมองได้ชัดเจนอยู่นะคะ ดี วันนี้ก็เป็น Red Dot แบบ Open Style นะคะ Open Style เป็นยังไงก็คือเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Open Style นะคะ เป็น dot เอาไว้สำหรับติดปืนสั้นก็ได้นะคะ หรือจะติดลูกซองอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ เดิมทีนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เตี้ยๆนะคะ มาพร้อมกับฐานนะคะ เป็นแบบนี้ฐานเตี้ยนะคะ แต่ว่านะคะน้ำอิงนะคะอยากได้แบบเป็นคนมีสไตล์นิดนึงก็เลยไปซื้อฐานสูงมาติดนะ แล้วก็เอา Red Dot มาติดบนฐานอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้เป็นแบบสูงๆแบบนี้นะคะ ซึ่งน้ำอิงมองว่ามันเล็งง่ายนะคะ แต่ถ้าทรงนี้นะคะมันเป็นฐานต่ำนะคะ ก็ใส่ได้เลยนะคะ ติดไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ฐานสูงอะไรมาติดละ ก็เป็นแบบนี้เลย แล้วแต่ชอบนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะให้ดูนะคะ ไฟใน dot อันนี้คือไฟใน dot นะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ความสว่างความเข้มของจุดแดงได้นะคะ เราสามารถปรับได้เลย อ่าทุกคนคะอ่า สรุปแล้วนะคะ dot ตัวนี้นะคะก็เป็นของยี่ห้อ Vector Optics นะคะ เช่นเคยนะคะ น้ำอิงก็เลือกมาอยู่ สอง รุ่นนะคะสำหรับ แบบ Open Style นะคะ นั่นก็คือชื่อรุ่นว่า Frenzy หนึ่ง เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบแปด เอส ไอ เอ็กซ์ และ Frenzy หนึ่ง เอ็กซ์ ยี่สิบสอง เอ็กซ์ ยี่สิบหก เอ ยู ที นะคะ ก็ ไปเลือกกันได้นะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำอิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ Dot Vector Optics นะคะ ตอนนี้เข้ามาใหม่ๆหลายรุ่นเลยนะคะ ก็ลองติดต่อสอบถามน้ำอิงได้นะคะ ช่วยอุดหนุนกันด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูเยอะๆ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ